บรรยากาศชื่นมื่นทีมชาติสเปนเข้าเฝ้ากษัตริย์หลังกลับถึงบ้านเกิดก่อนฉลองแชมป์ยูโร 2024 กับแฟนบอลนับแสน ทีมชาติสเปนเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อฉลองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2024 เรียบร้อยแล้ว หลังจากชนะทีมชาติอังกฤษ 2-1 ในรอบชิงชนะเลิศคว้าแชมป์สมัยที่ 4 ไปครอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สเปนกลายเป็นชาติแรกที่ได้แชมป์ยูโร 4 สมัย ปี 1964 2008 2012 และ 2024 แซงหน้าทีมชาติเยอรมนีที่เคยได้ 3 สมัยเท่ากัน ปี 1972 1980 1996 ก่อนที่ขุนพลกระทิงดุจะเดินทางถึงกรุงมาดริดเมื่อวานนี้ 15 กรกฎาคม ทั้งนี้ทีมชาติสเปนได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเปที่ 6 พระมหากษัตริย์สเปน สมเด็จพระราชินีเลติเซียแห่งสเปน และราชวงศ์เนื่องในโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร 2024 ด้วย จากนั้นทีมชาติสเปนก็ออกมาร่วมงานฉลองแชมป์ใจกลางกรุงมาดริดที่จัตุรัสซีเบเลตโดยขึ้นขบวนรถแห่ไปรอบๆเมืองพร้อมอวดถ้วยแชมป์ยูโร 2024 กับแฟนๆ ที่มารอต้อนรับกันอย่างหนาแน่นนับแสนคนท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน